มาค่ะทุกคนทุกคนฮู้บ่ว่านี่หมากหยัง อันนี้หมากอีหยังทุกคนว่า เคยกินบ่ นิ้งก็บ่เคยกินคือกันเนาะครั้งแรกเลยนี่พ่อบ้านเพิ่นไปซื้อมา แพงกว่าทุเรียนก็คือ อินทผลัม แม่นบ่พ่อบ้านอินทผลัมบ่
แม่น
อินทผลัมทุกคนครั้งแรกเนาะพ่อบ้านไปซื้อมาอยากมาลองกินว่ามันสิเป็นรสชาติแนวใดหั่นน่ะ เฮาสิมาซีมเบิ่งก่อนเนาะหมากแรกของเฮาเฮาสิเลือกก่อน มาเป็นพวงแบบนี้เลยอยากคือหมากอีหยังเนาะ
ทุเรียนโลละร้อยห้าสิบ
จักคือหมากอีหยัง ทุกคน นี่เนาะ สิว่าอันคือหมากไฟก็คืออยู่ได้นี่เนาะหมากไฟบ้านเฮาเนาะ <laughs> เฮาสิมาซีมมันก่อนนะมันสิเป็นรสชาติแนวใดเนาะ กินรสเปลือกเลยหวะ
กินเปลือกเลย
หึ บ่ได้แกะเปลือกนะ
แกะก็ได้แกะก็แกะ
หึ มันก็
เป็นไง
หึ
หวานหวาน
ปลาแรมปลาแรม <laughs> รสชาติออกปลาแรมปลาแรม อันอีกก่อน โลร้อยหาร้อยหกสิบบาท ทุเรียนมีแต่ร้อยสี่สิบหนึ่งเลยนี่
ร้อยห้าสิบเลย
เนาะ
อืม สูสูสีกันอะไร
นะ
อืมสูสีกันกับทุเรียนนะ
กินลงกัน
เป็นได้รสชาติ
กินมาลูกกัน กินมาลูกเดี๋ยวสิมาอธิบายให้ฟัง อืม มันสุกหรือบ่เนี่ย
สุกแล้ว
อืมมาเป็นพวงแล้วนี่เลย รสชาติเนาะ กัดคำแรกสิออกฝาดฝาด พอหยำไปโดนๆออกหวานๆ คล้ายๆหมากอิหยังเนาะ คล้ายๆหมากตาลอ่อนนะหมากตาลน้อยค่ะทุกคน ใครอยากลองรสชาติก็ซื้อมากินเบิ่งเด้อ <laughs> อืม ออกสีเหลืองเป็นตาแซ่บเด้ถ้าเกิดถามว่าแซ่บบ่ ก็พอกินอยู่เนาะ พอกินอยู่ อืม ถ้าต้องอันกินอันนี้มันเนาะนี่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  กินมันเป็นโวแบบนี้เนาะเป็นโวแบบนี้ กัดกินหมดเปลือกเลยได้เนี่ย อืม อืม อยากออกฝาดฝาดหน่อยนึง แต่เวลาหย่ำแล้วกลืนแล้วนะหวาน รสชาติหมักหมักตาลเลย หมักตาลอ่อนเลย
อาจจะกินบ่เคยกินหมกตาลอ่อนตัว
เคยกัด
เคยกันบ่เคยกิน
<laughs> ความจริงหมักตาลอ่อนมันก็บ่แม่นแนวกินลิบ่แม่นแนวกินน่ะนะเนาะแต่ว่าเฮาตอนยังน้อยเฮาก็เคยกัดกินอยู่
เคยกัดเด่นละเกตยำๆกินน้ำ
รสรส อืมยำๆกัดเล่นๆนั่นแหละ รสชาติแบบเดียวกันแต่ว่าอันนี้สิหวานเนาะ เวลาหยำไปโดนๆแล้วหวานทุกคน ประมาณนี้เนาะทุกคน อินทผลัมโลหกสิบบาท ช่วงนี้ก็คือสิแม่นช่วงมันเนาะ
ว่าร้อยหกสิบ
เออร้อยหกสิบบาท <laughs> ลืมไป ซื้อมาครึ่งโลได้ทำนี่แหละครึ่งโลกับบัหลายปานใดเนาะ <laughs> คือสิแม่นหนามันเนาะพอพอบ้านแม่นบ่เพราะว่าเห็นนั่น
แม่นขนาดใหญ่หลายหลาย
เขาขายช่วงนี้อยู่ไสก็มีหั้นนะอ่ะประมาณนี้เนาะรสชาติก็ตามที่เว้าไปในคลิปเนาะทุกคน บ๊ายบาย